ครับ มื้อนี้ท่านประธานก็เอาควายออกไปเลี้ยงอีกเช่นเดิม เหมือนปฏิบัติในทุกๆวันแหละครับ พี่น้องครับ
พุ้นน่ะ ปลาเป็นแพอยู่
อ้วนแล้วเด้ครับ ปลาดีเจภูมิ
<laughs> จังบ่ จงเจาะแจงแจะอยู่ หนาว มื้อนี้หนาว มาออกมา พุ้นน่ะ โอ้ มาออกมาละ ออกมา พาไปกินหญ้า ออกมาก็ต้องกินน้ำซะก่อน พ่อบ่แพ้แว่ พุ่นสองอันนั่นออก ไป เลี้ยงควาย
นี่ครับพี่น้องครับ เมนูสุดฟินตามสไตล์ท่านประธานอีกแล้วพี่น้องครับ ต้มไก่ซดน้ำฮ้อนๆ พี่น้องครับ พุ้นน่ะ หม้อฟดลวงๆ นะพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้สิต้มไก่สู่กินก็ได้ อากาศเย็นเย็นครับพี่น้องมื้อนี้
มันหนาวเลยเฮ็ดหยังกะยาก
จ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฝนสิตกนี่ล่ะ โอ้ย มะเขือเทศจากสวนครับพี่น้องครับ
เจ้ามักข่อยสิใส่หลายๆ แม่น พี่น้องเอามาฝาก
จ้า พี่น้องเขาเอามาฝากครับ
พี่น้องผู้นั้นเพิ่นปลูก ใส่ต้มไก่จ้า อาดเถอะ
นี่ แดงจึ่งขึ่งเลยบาดนี้ครับ ไปพี่น้องครับ
ต้มมะเขือเทศ กาดไก่มันๆ แหม
ว้าย แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ นี่พี่น้องครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วย
ใบโหระพาจ้า
จ้า โอ้ เพิ่มกลิ่นนะครับ เพิ่มกลิ่นหอมพี่น้องครับ
ยายแดงบ่ได้ใส่ผักอีตู่จ้า จ้า ใส่โหระพา
ครับ เคยเอาใส่อยู่ครับ หอมหอมพี่น้องครับ
หอมหอมเย็นเย็นพี่น้อง จ้า นี่ ชิมมันก่อน ผู้ใดคือเห็นให้กินแซ่บแท้
ครับ
เอาได้เลยได้นี่
จ้า จ้า หิวแล้วครับ หิวแล้วครับ โอ้โห น้ำแดงจึ่งขึ่งครับพี่น้องครับ ฮ้อนๆ บาดนี้ ซดบาด โอ้ย แซ่บ
ใส่ละตับมัน เอาหัวมันเนาะเจ้า
จ้า จ้า
นี่
นี่
ท่านประธานนั่นต้องน้ำเยอะๆ
โอ้ย บรรยากาศโรแมนติกเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้
แจ่วบองไร่จิตภักดีค่ะ
นี่
กินกับต้มไก่
แม่นตัว
นี่
พี่น้องครับ โอ้ย ต้มไก่กับแจ่วบองบาดนี้
บัดยามกิน พะแม่นเพิ่นได้กินก่อน จังได้พี่น้อง
โอ้ย ผลิตเองทำเองกินเอง นักเลงพอ พูดแล้ว ขอคุยเนี่ย คนย่านเมียนั่น ชอบคุยในที่ชุมชนพี่น้องครับ คือท่านประธานนี่ล่ะ <laughs> นี่นะ
ย่านเมียซะบ่
แม่นตั๊ว โอ้ย พี่น้องครับ พุ้นนะ กับต้มไก่ฮ้อนๆ มันสิเป็นแนวใด
สด โอ้ย น้ำต้มไก่พี่น้อง แดงจึ่งขึ่ง หนาวกะหนาวบาดนี้ เอ้า
สวรรค์บ้านนาอีหลีตัวนี้เฒ่า คือเพลงพรศักดิ์อีหลีตัวนี้
แนวมันแซ่บข่อยก็เสี่ยงไว้ตั๊ว บ่ ข่อยบ่ได้จ่งให้เจ้าเด้ เจ้าอย่าไปค้นหา
อ๋อ ข่อยมักนุ่มๆ ครับพี่น้องครับ ดากไก่
เจ้ามักหัวไก่กับตีนไก่ ข่อยก็ตักแต่หัวกับตีนให้ตั๊ว
จ้า
มื้อนี้ก็หนาวอีกคือเก่าพี่น้อง
มาคักมาแน่แต่บาดพี่น้องครับ แซ่บ สุดยอด แจ่วบองยายแดงนี่ ขายดีทั่วประเทศไทยครับพี่น้องครับ
สั่งมาเด้อจ้า สั่งในเพจแจ่วบองไร่จิตภักดีล่ะจ้า
ซื้อแจ่วไปแล้ว ต้มไก่มาซด ซดน้ำร้อนคือท่านประธานเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคักอีหลี
ลมแฮงพี่น้องเอ้ย
คักขนาดพี่น้องครับ สุขกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ชีวิตการเกิดมาเป็นคน สุขคือต้มไก่นี่แหละพี่น้องครับ
อุ้ย คือหนาวแท้เฒ่า ข่อยหนาว
จ้า มายายแดงมากินข้าวมา ขออำลาพาจากพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ